ดังๆอาจารย์
แล้วถ้าเราเปิดเปลือกตาขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปดูข้างใน
นิยม
ของเบ้าตาของเราเนาะ
และค่านิยม
จะเห็นว่ามีกล้ามเนื้ออยู่หกมัดนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อเหล่านี้จะทำหน้าที่ในการกรอกตาเราไปทางซ้ายไปทางขวา ขึ้นบนลงล่าง เฉียงลง เฉียงขึ้นเนาะ
และองค์กรจะเจริญก้าวหน้าเพราะเรา
ทีนี้นะครับ ตัวของกล้ามเนื้อ
ค่านิยม
ทั้งหกมัดชื่ออะไรบ้างนะครับ กล้ามเนื้อที่วางตัวอยู่ทางด้านบนนะครับ อาจารย์เลเวลสีน้ำเงินให้เนาะ
ที่หนูคิดว่า
จะเรียกว่า superior rectus นะครับ ตรงข้ามกันก็คือกล้ามเนื้อที่วางตัวอยู่ทางด้านล่างนะครับ เรียกว่า inferior rectus
นึกในใจไว้แค่
ส่วนกล้ามเนื้อที่วางตัวอยู่ทางด้าน medial side นะครับ ก็จะเรียกว่า medial rectus ส่วน lateral ก็จะเป็น lateral rectus
เรื่อง
นะครับ
อะไร
และยังมีกล้ามเนื้ออีกสองมัดนะครับ ที่วางตัวอยู่ทางด้านบนจะเรียกว่า superior แต่มันเฉียง เนาะมันเฉียงนะครับ
คนที่มีวินัยองค์กร
มัดนี้เนาะมันเฉียงมาเกาะปุ๊บ เฉียงมาเกาะปุ๊บตรงนี้นะครับ
และไม่ต้อง
เรียกว่า superior oblique นะครับ ส่วนอีกมัดหนึ่งทางด้านล่างเกาะทางด้านล่างนะครับ มันก็เลยให้ชื่อว่า inferior และเกาะเฉียงก็คือ oblique นะครับ เป็น inferior oblique
คณะสาธารณสุขศาสตร์
อ่ะ ทีนี้นะครับ inferior oblique จะทำหน้าที่ในการ
เข้าไปดูเลย
มองด้วยหางตา
เข้าเข้าเว็บ
ล่าง
เข้าเว็บ
มองวัตถุทางด้านล่างด้วยหางตานะครับ พอมันหดตัวมันก็จะหมุนตาเราลง superior ก็เหมือนกันครับ หมุนตาขึ้น
เข้าเว็บ
medial rectus ก็หมุนตาเราไปทางด้าน ในเนาะ lateral rectus ก็หมุนตาเราไปทางด้านนอกนะครับ
นิยมหนึ่ง
ใครที่กล้ามเนื้อ superior rectus แข็งแรงหน่อยเนาะ เวลาเพื่อนพูดอะไรก็จะ กรอกตาขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับเนี่ยก็จะใช้ superior rectus เยอะหน่อยเนาะอาจจะต้องแข็งแรงมากเป็นพิเศษ
ค่านิยมก่อนไปกำหนดค่านิยม
อ่ะถัดมานะครับ ตัวของ eyeball นะครับ eyeball จะเป็นรูปกลมๆเนาะ มีช่องอยู่สามช่องนะครับ ช่องที่วางอยู่ทางด้านหน้าจะเรียกว่า anterior chamber นะครับ ช่องที่วางตัวอยู่ทางด้านหลัง จะเรียกว่า posterior chamber นะครับ anterior chamber กับ posterior chamber จะถูกกั้นด้วย ตัวของม่านตานะครับ ที่เรียกว่า iris เนาะ
ทีนี้เนาะ
หลังจาก posterior แล้วนะครับ จะมีช่องขนาดใหญ่นะครับ กว่าช่อง an และ anterior และ posterior เนาะ ช่องนี้เรียกว่า vitreous chamber นะครับ ตัวของ Anterior chamber จะเจออะไรบ้างนะครับ Anterior chamber จะเจอตัวของม่านตานะครับ ที่เรียกว่า iris เนาะกับรูที่อยู่ตรงกลางของ iris นะครับ เรียกว่ารูม่านตาหรือ pupil
Pupil
ส่วน posterior chamber จะเจอตัวของเลนส์นะครับ
เล
และ ligament ที่ยึดเลนส์เอาไว้นะครับ เรียกว่า suspensory ligament
ไม่
ส่วน vitreous chamber จะเจอ vitreous humor
แปลว่า
ที่เป็นเจลลี่ใสๆนะครับ
จอรี่
อยู่เนาะไม่ได้เป็นน้ำนะครับ เป็นเจลลี่เนาะ
No water
แล้วผนังของ eyeball นะครับ
Humor
ผนังของ eyeball จะถูกแบ่งออกเป็นสามชั้นหลักๆนะครับ
Vitreous humor
ชั้นที่อยู่ทางด้านนอกเรียกว่า fibrous tunic ชั้นที่อยู่ตรงกลางจะเรียกว่า vascular tunic และชั้นที่อยู่ในสุดจะเรียกว่า retina นะครับ ตัวชั้น fibrous tunic จะมีอยู่สอง part part ที่อยู่ด้านหน้าเรียกว่า cornea part ที่อยู่ทางด้านหลังเรียกว่า sclera นะครับ ส่วนตัวของ vascular part ที่อยู่ทางด้านหน้าสุดเลยเนี่ยจะเรียกว่า iris ถัดมาอ้อมมาทางด้าน posterior หน่อยนะครับ จะเรียกว่า ciliary body แล้วก็หลังสุดเลยก็คือ choroid นะครับ ส่วน retina จะมีอยู่สองชั้นย่อยๆ ชั้นที่มีขนาดเล็กติดกับ choroid นะครับ จะเรียกว่า pigmented layer และชั้นสุดท้ายที่อยู่ทางด้านในลึกๆเข้าไปนะครับ เรียกว่า neural layer นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะลงไปในแต่ละชั้นว่าจะมีอะไรสำคัญบ้างเนาะ เริ่มจาก
ฟิบูลัสตรงเนี้ยหน้า
fibrous ก่อนนะครับ fibrous จะมี layer อยู่หนึ่งชั้นเนาะ แต่มันจะมีอยู่สอง area เนาะ area ที่อยู่ทางด้านหน้ากับ area ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ เริ่มจาก area ที่อยู่ทางด้านหลังก่อนนะครับ คือ sclera เอ้ย ถูกแล้ว sclera sclera นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่เยอะกว่าตัวของ cornea นะครับสำหรับชั้นนี้เนาะ ซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่น มีความเหนียวนะครับ โดยมันจะมีความเหนียวเพราะว่ามันเป็น dense connective tissue เนาะ tissue ที่มีความเหนียวนะครับ และภายในก็จะประกอบไปด้วยตัวของ collagen fiber fibroblast นะครับ ตัว sclera เองอะครับ มันมีความเหนียว เพราะว่ามันเป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อหกมัด ที่เราเพิ่งเรียนมาเมื่อตะกี้นะครับ
ด้วย เนาะเข้าดูความเคลื่อนไหว
หน้าที่หลักๆของมันก็จะทำหน้าที่ในการป้องกันตัวของโครงสร้างที่อยู่ภายใน eyeball ทั้งหมดเนาะ
ตรง อยากให้ไปดูนะลูกเพราะว่า หนูมาเรียนแล้วอ่ะหนูต้องรู้จักว่าคณะหนูอยู่ที่ไหน
ถัดมาทางด้านหน้านะครับ ต่อเข้ากับตัวของ sclera เลยก็คือ cornea นะครับ cornea จะมี ลักษณะเป็นรูปโค้งนูนที่เรียกว่า convex shape นะครับ โดย cornea จะมีลักษณะใสๆเนาะมีอยู่ สาม ชั้นนะครับ ชั้นที่เป็น inner ก็คือชั้นในจะบุด้วย simple squamous epithelium นะครับ ชั้นที่อยู่ตรงกลางจะเป็น stroma ซึ่งมี collagen fiber fibroblast อยู่ภายใน แล้วก็ชั้นที่อยู่ทางด้านนอกจะบุด้วย non keratinized stratified squamous เนื่องจากตัวของ non keratinized ไม่สามารถหลุดลอกออกได้เนาะ ถ้าเป็น keratinized จะหลุดลอกออกได้ใช่ไหมครับ เหมือนกับผิวหนังเนาะ มันจะมีลักษณะใสๆนะครับ เพื่อที่จะให้แสงสามารถส่งผ่านตัวของ cornea เข้าไปได้นะครับ อ่ะ หมดชั้นของ fibrous นะครับ ชั้นถัดมาเป็น vascular นะครับ vascular จะมีอยู่ สาม region หรือ สาม area นะครับ area ที่อยู่ทางด้านหน้าสุดเลยนะครับ จะเป็น area ที่ชื่อว่า iris เนาะ ก็คือ area นี้นะครับ ส่วนถัดมา ทางด้านอ้อมมาทางด้านหลังเนาะ area นี้ชื่อว่า ciliary body นะครับ แล้วก็ area สุดท้ายก็คือ area นี้ทั้งหมดนะครับ เป็น choroid นะครับ ทีนี้มาดูในแต่ละอันนะครับ เริ่มตั้งแต่ iris ก่อน iris ทำหน้าที่ในการควบคุมให้แสงเข้าออกผ่าน รูม่านตาที่ชื่อว่า pupil นะครับ โดยที่ iris อะครับ บริเวณส่วนทางด้านล่างของ iris นะครับ ตรงนี้ ถ้าซูมขึ้นมาเนาะ ก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ มันจะมีเซลล์ที่เรียกว่า pigmented cell หรือไม เอ่อหรือ melanocyte นะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ อยู่ภายในเนาะ ซึ่งตัวของ pigmented cell หรือ melato- อ่า melanocyte นะครับ มันจะผลิตสีต่างกันตาม area ที่อยู่ของแต่ละทวีปเนาะ ถ้าเป็นเอเชีย แสงจ้าหน่อย จะมีตัวของ pigmented ที่เข้มขึ้นมา เนื่องจากตัวของแสงที่ตกกระทบมันจะไม่ได้กระจายแสงมากเนาะ แต่ถ้าเป็นช่วงช่วงของยุโรปฝั่งนู้น แสงมันไม่ได้จ้าขนาดนั้นเนาะ ตัวของ pigment ก็อาจจะไม่ได้สีเข้มนะครับ ก็จะเป็นพวกสีเทา สีฟ้า สีเขียวตาม area ของที่อยู่นะครับ ทีนี้นอกเหนือจากที่มันมีตัวของ pigmented cell แล้วเนี่ย มันยังมี smooth muscle cell อยู่นะครับ ซึ่ง smooth muscle cell เหล่านี้จะทำหน้าที่ในการให้ตัวของ iris มีการขยายตัวและหดตัวเพื่อที่จะเพิ่มช่องให้แสงเข้ามาเนาะผ่าน pupil นะครับ โดยที่กล้ามเนื้อที่จะฝนตกใช่ไหมกล้ามเนื้อที่จะคุยกันนะครับ มีอยู่สองมัด ก็คือมัดที่อยู่บริเวณขอบทางด้านในนะครับ ของไอริสเนาะนี่นะครับ จินตนาการให้มันเป็นวงกลมเนาะ อันนี้เขาตัด section มาเพื่อให้มันเห็นนะครับอ่ะกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ ชื่อว่า sphincter palpebrae muscle เนาะตัวกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งนะครับ อยู่ทางด้านนอกนะครับ ขอบนอกนะครับ ชื่อว่า dilator palpebrae palpebrae นะครับ muscle เนาะสองมัดนี้นะครับ จะทำหน้าที่ในการหดและขยายที่ต่างกันเนาะมาดูนะครับ
โอ้กูไม่ออก
มาดูเรื่องของการหดและการขยายของ
นาทีแต่กระจาย
pupil หรือช่องรูม่านตานะครับ มันจะต้องอาศัยการทำงานของ iris เนาะ ถ้า pupil นะครับ มีการ constriction หรือหดตัวเนาะ ให้มันแคบลงนะครับ จะเป็นการกระตุ้นด้วยแสงที่จ้าเกินไปนะครับทำให้ตัวของพาราซิมทำงานและไปกระตุ้นกล้ามเนื้อ sphincter ก็คือไปกระตุ้นกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านขอบในนั่นเองนะครับ ให้หดตัว ทีนี้พอ sphincter หดตัวครับ รูม่านตาที่เป็น pupil ตรงนี้เนาะก็จะมีการลดขนาดตัวเองลง เพื่อที่จะจำกัดแสงที่จะเข้ามานะครับ ส่วนตรงข้ามนะครับ Pupil dilator นะครับ หรือ dilation เนาะก็คือการขยายตัวของ pupil หรือรูม่านตานะครับ จะเป็นการกระตุ้นโดยที่เมื่อเราอยู่ในภาวะที่แสงน้อยหรือ dim light นะครับ แสงมันน้อยเนาะฉะนั้นรูควรที่จะต้องการรับแสงเยอะใช่ไหม มันก็เลยจะต้องขยายตัวให้เยอะขึ้นนะครับ พอเราไปอยู่ในที่แสงน้อยอ่ะตัวของ sympathetic จะทำงานเนาะเพื่อที่จะไปกระตุ้นกล้ามเนื้อ dilator นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อที่วางตัวอยู่ทางด้านขอบนอกเนาะให้ทำงานนะครับ พอมันทำงาน dilator ทำงานเนาะหดตัวมันก็จะดึงเอาขอบ pupil ให้มีการขยายออกนั่นเองนะครับ pupil ก็จะกว้างขึ้น